สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามี ถ่ายคลิปนี่ค่ะ คลิป ขอนึกก่อนนะคะเพื่อน รีวิวเครื่องสำอางด้วยนะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์แชร์ช่อง meforigo.com ด้วยนะคะให้เจอคลิปอะไรเนี่ยลองทายดูนะ ชื่อนี้เลยค่ะเพื่อนแต่ จำชื่อไม่ได้นะให้ ลองทายดูเนาะ นี่ ตามนี้นะ รีวิวเครื่องสำอางนะคะเพื่อน ขอมีแค่ เท่านี้นะคะนี่นะคะ แต่ไม่ได้แต่งหน้าให้ดูนะแต่งหน้าตอนไปออกไปข้างนอกแค่นั้นแหละ อันนี้ที่ทา ให้แก้มแดงนะ นิดนึง จากหน้าโรงงานไหมคะเพื่อนที่เคยรีวิวห้องก่อนนี่ลองรีวิวใหม่อีกรอบเนาะ อันนี้ที่โปะหน้าค่ะเพื่อน เป็นลายแบบผู้หญิงแพนต้าหน่อยค่ะ อันนี้สั่งมานะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวสั่งอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้หน้าขาเปล่งปลั่งไปเลย ดีค่ะเพื่อน อย่าลืมซื้อเรามาใช้กันนะ อันนี้ก็ลิปสติก แบบแท่งนะ เป็นอย่างนี้นะเพื่อน ฉันเกือบจะหมดเลยอ่ะ แต่ยังเหลือเยอะ อันนี้แบบนี้นะมันสีเข้มหน่อยนะสีชมพูออกเข้มๆหน่อยๆเนาะ เป็นอย่างนี้นะเพื่อน อย่างนี้นะ นี่ โอ้กลิ่นแรงมาก เนี่ยเวลาทานี้ลองทาบางนะ ถ้าอย่างนั้นเราแต่งหน้าสไตล์ ญี่ปุ่นหน่อยจะดูเรียบง่ายมากกว่านะคะเพื่อน Skincare Routine ค่ะเพื่อน คลิป skincare routine ค่ะ นี่ อย่าลืมไลค์ให้ช่อง mekurigo.com ด้วยนะคะเพื่อน โว้ว การที่เราใช้มีแค่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง mekurigo.com ด้วยนะคะ แล้วก็พี่หนูลืมดูด้วยนะ คิดถึงพี่มากเลยนะ รักพี่มากด้วย รักมากที่สุดในโลกเลย น้องพี่หนมมากที่สุดในโลกเลยนะ อย่าลืมไลค์แชร์ช่องไมโครดิโกะจังแล้วก็ช่องไมโครดิโกะ จัง .com ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ